ความรู้สึกระแวงเซนส์ของผู้หญิง ไม่ไว้ใจสามี รู้สึกว่าสามีจะนอกใจยาย แต่มันก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก เราก็คุยกับสามีตรงๆ สิ่งที่เกิดขึ้นสามีบอกว่าเราคิดมากไปหรือเปล่า แต่เขาขอโทษนะคะ อ่า ไม่ยอมรับแต่ขอโทษเนาะในสิ่งที่ทำให้รู้สึกไม่ค่อยสบายใจ แล้วบอกว่าจะไม่ทำอีกเราบอกกับสามีเลยนะคะว่าถ้าไม่มีลูกด้วยกันเราคงเลิกกันไปแล้ว เพราะเราทนอยู่กับความรู้สึกแบบนี้ไม่ได้ มองลูกแล้วสงสารถ้าต้องหย่ากับพ่อ แต่ตอนนี้เราไม่มีความสุขเลย เราคอยจับผิดและระแวงสามีอยู่ตลอด เราควรจะทำยังไงยายนะคะโอ้ เนาะในความรู้สึกขั้นต้น เอาตรงๆนะคำแรกที่ยายจ๋าจะบอกนะคะสาวหันมารักตัวเอง หันมาเช็คตัวเอง นะ การระแวงการไม่มีความสุข อ่า ห่วงคิดแต่ผัวจะนอกใจ เรายิ่งแย่ เรายิ่งงี่เง่า แล้วเขาก็เนาะ จริงอยู่เขาบอกว่าเราคิดมากไป แต่ว่าเขาพูดว่าเขาไม่ทำอีก บางครั้งเขาอาจจะรู้ตัวพอเราเปิดใจพูดกับเขา แล้วเขาอาจจะถอยได้จริงๆ อันนี้ขั้นต้นนะคะ พื้นฐานหนึ่ง เพราะอะไรรู้ไหม ให้โอกาสเขาเพื่อให้โอกาสเราเนาะ เข้มแข็ง นะคะ การก้าวไม่ได้เรื่องง่าย คำว่ามีลูกนี่แหละ เนาะ ไม่ใช่เรื่องง่าย อ่า สภาพเราฐานะตอนนี้เป็นยังไงเนาะ เพราะว่าคำถามมาสั้นๆนะคะ สถานะเราตอนนี้เป็นยังไง อยู่ในแบบไหน มีงานทำหรือยัง หรือว่าเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูก อ่า มาอยู่ที่นี่นานหรือยัง มีสัญชาติหรือยังนะ เงินในกระเป๋าสำรองเรามีเท่าไหร่ อ่า เพื่อน เพื่อนหนูบอกว่า เลิกไปเลยหาผัวใหม่ อ่า ฟ้องเลยถ้าเขาทำผิด สเต็ปอะเราถามหัวใจเรา อยู่เมืองนอกมันไม่ใช่เรื่องง่าย กับการที่คำพูดนะคะ เงินไม่มีในกระเป๋า หาคนช่วยเหลือ อ่ะ นึกถึงลูก คำว่าลูกเนี่ย อ่า ผู้หญิงเราเนี่ยนะ อืม หัวอกคนเป็นเมียเนี่ย มีลูกยิ่งต้องตระหนักให้มาก ลูกอายุเท่าไหร่ นะคะ เราคนเดียวก้าวออกไปอยู่ไหนอาจจะได้ คว้าไปอยู่กับผู้ชายได้ ไปอยู่กับเพื่อนได้ แต่มันจะได้ระยะนานแค่ไหน แล้วลูกเราล่ะ อันนี้พินิจพิจารณาเอาความเป็นจริง รู้ว่าเจ็บ เพราะเรารักเขามาก ยิ่งรักเขามากก็ยิ่งระแวง อ่า ความระแวง ความไม่ปลอดภัย นะ มันเกิดขึ้นแล้วในความรู้สึกแบบนี้ อ่า เราก็ต้องให้โอกาสเขา ถ้าเราระแวงจนจู้จี้จุกจิก บางทีเขายังไม่ทันเป็น เขาก็รำคาญแล้วเตลิดเตลิดได้นะ ผู้ชายยิ่งจู้จี้จุกจิกมากๆจนเกินไป นะฮะ เพราะฉะนั้นทำยังไงอะ เหล่เหมือนผู้ เอ้ย แฟนอาการจะนอกใจ เรากลับมารักตัวเองให้มาก ดูแลตัวเอง นะเออ แล้วก็เอาใจไปอยู่กับลูก เอาใจไปอยู่กับลูก อ่าตั้งสติ ตั้งหลัก เก็บเงิน หรือทำงานนะคะหางานทำเนาะอ่าอันนี้พูดมาสั้นๆเราไม่รู้ว่าลูกอายุเท่าไหร่เนาะ นะคะเพื่อที่เราจะยืนอยู่ตรงนั้นถ้าเขายังรับผิดชอบค่าใช้จ่ายลูกเต้าในบ้านในช่อง อ่าความเก็บอยู่ในใจถอยหลังมองผลประโยชน์ในช่วงนี้ที่เรามีเขาอย่างน้อยเขาก็มีเราอ่ามีเขาดูแลเราความรับผิดชอบคำว่าผัวหรือว่าพ่อของลูกยังอยู่ได้พร้อมอยู่ก่อน เราต้องอยู่ก่อนนะคะอืม เพราะว่าใช้ภาคบังคับหรือโวยวายมากจนเกินไปเขารำคาญปึ้งเราเราจะลำบาก เนาะอ่าปรับเข้าหากัน ถ้าเขาเปลี่ยนแปลงจริงๆมันอาจจะเป็นวิกฤตโอกาสคุณอาจจะเข้าใจกันมากขึ้นคุณรู้สึกไม่ดียังไงเราก็พูดคุยเกิดน้ำตาไหลบ้างว่าเออฉันรู้สึกไม่มีความสุขนะขอโทษนะฉันว่าจะไม่คิดละฉันจะว่าจะไม่ระแวงละแต่ฉันก็มีในหัวใจ เออเธอช่วย ยังไงกับฉันให้รู้สึกโล่งบ้างเราก็อ้อนได้เป็นบางครั้งคราวแต่ดูอาการแล้วเขายังเฉยเราก็เพียง ทน คำว่าอดทนนี่ เพื่อเข้มแข็ง นะ อ่าเพื่อพร้อมที่จะหาทางออก มันไม่ใช่บ้านเราที่จะหอบลูกหอบเต้ากลับหา ปู่ย่าตายายได้ทันที นะทุกคน อันนี้พินิจพิจารณาเนาะ เป็นคำถามเข้ามา เพราะในหัวใจของความรู้สึกแย่อืมทำไมอ่ะฉันรักเธอเธอทำไมถึงเป็นแบบนี้เราต้องมาถอยหาปมด้อยของตัวเองว่าตอนเนี้ย เราเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเราปล่อยตัวมากไปหรือเปล่าหรือยังไงอะไรจู้จี้มากไปหรือเปล่านะฮะถอยห่างสักก้าวอืมจริงๆการถอยห่างเพื่อ มาปฏิบัติตัวเองมารักตัวเองคำเนี้ยถอยหลังมารักตัวเอง ถ้าเรารักตัวเองมากพอ เราจะไม่เก็บสิ่งที่ ทำให้เราไม่มีความสุขออกไปเอาความ เอาเอาตัวเราไปยุ่งกับทางอื่นคือหาเงินหรือหางานทำหาเพื่อนคุยสนุกสนาน เพื่อผ่านพ้นในวิกฤตนี้แต่หนึ่งสิ่งก็ต้องพูดคุยความรู้สึก เพราะคำว่าสามีภรรยานะคะบางครั้งเราอาจจะมโนแล้วคิดใหญ่กว่าเนาะถ้าเขาได้ขอโทษ แล้วมันก็ต้องให้โอกาสกันนะคนเราผิดร้อยครั้งเออถ้า เข้าใจกันทุกครั้งเนาะก็เรียกว่าทะเลาะเพื่อเคลียร์เคลียร์เพื่ออยู่อยู่เพื่อเข้าใจถ้าเขาปรับตัวจริงมันก็จะเป็นคู่แท้ที่รักกันไปเพราะชีวิตผัวเมียบอกเลยว่าผูกมัด สัญญานิรันดร์นิรันดรอืมตลอดปีตลอดไป ส่วนมากจะไม่ค่อยมีอ่าอยู่เพียงแค่ว่าเราจะรักษาคู่ของเราไปได้นานแค่ไหนและตอนนี้เราทนเพื่อรักษาใจกายเราให้เข้มแข็งอืมเนาะเพื่อยืนได้ด้วยขาตัวเองก้าวไปให้ได้สวยงาม ถ้าเราไม่เจ็บเราก็จะ ตัดได้ง่ายแล้วเราจะมีสติพูดสติคุยมากกว่าเนาะ จริงๆ นะคะ เอออย่าไปเอาคำพูดของเพื่อน มาบางทีอ่ะเราต้องพินิจพิจารณาความเป็นจริงชีวิตในต่างแดน เพื่อนอะหวังดีแหละ อืม แต่ว่าถ้าจี้ด้วยการที่เพื่อนแนะนำ มันอาจจะพังเร็ว ทั้งๆที่ตัวเองยังยืนด้วยตัวเองไม่ได้ อย่าลืมนะบ้านเช่าข้าวซื้อ อ่า เงินทองไม่มีในกระเป๋า ยิ่งเรา ถึงจะมีเงินสด อย่าลืมว่าเช่าบ้านที่นี่เราไม่มีบิล ไม่มี เขาเรียกอะไรนะ ใบทำงานเนาะสลิปเงินเดือน เราใช่ว่าจะไปเช่าบ้านได้ อย่าลืมข้อนี้ อย่างน้อยอยู่ตรงนี้คือพ่อของลูก สอง มีบ้านให้เราอยู่นะฮะ สาม เราตั้งใจ ตั้งสติ ตั้งหลัก เนาะ แล้วก็ปรับคุย ไปตาม step step สุดท้ายแล้ว ถ้าเราวางดูเป็นแค่พ่อของลูก เป็นเพื่อน ที่เกื้อหนุนจุนเจือเขาเรียกพึ่งพาซึ่งกันและกัน นะ ความเจ็บมันจะหายไป อ่า แล้วสุดท้ายพอเราเข้มแข็งจริงๆ การพูดคุยก้าวเดินหรือว่าลูกเราโตขึ้นสักหน่อยนะคะอ่า เขาเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นกับพ่อกับแม่ ตรงนั้นมันก็ไม่สายที่จะแก้ ถ้าเขาไม่เลวร้ายจนเกินไปนะคะ อันนี้ก็ต้องพินิจพิจารณา คำว่าเอาแต่ใจ อืม หาผัวใหม่ คำพูดมันง่าย แต่การกระทำอยู่ที่นี่เมืองนอก เราไม่ใช่ตัวคนเดียว จะคิดและพูดคิดได้ แต่เราจะทำได้เหมือนเพื่อน ที่เขาทำได้ไหมล่ะ <coughs> ย้อนมอง ถามตัวเอง ถามหัวใจตัวเองนะคะ เราเจ็บเพราะรัก อืม อ่า รักเขามาก จนทำให้เรางี่เง่า แต่ถ้าเมื่อไหร่เราถอยมารักตัวเองมากกว่าคนข้างหน้า มองเขาเป็นผลประโยชน์ เป็นพ่อของลูก เป็นคนจ่ายค่าบ้านค่าข้าวค่าปลาให้กิน เราจะรู้สึกดีแล้วการล่ำลงเองนะคะ เนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ใช้สติมากๆ อย่าเอา <coughs> คำแนะนำที่รู้สึกว่าตัดสินใจเร็วอารมณ์ ตัดสินใจด้วยอารมณ์ แล้ววันข้างหน้าเราจะถอยหลังไม่ได้ การก้าว อืม ก้าวทีละ step ก้าวช้าๆ ก้าวอย่างเข้มแข็ง นะ ก้าวด้วยความอดทน พอเราก้าวไปแล้วเราจะไม่ถอยหลังกลับเลยสาว ยายจ๋าขอเป็นกำลังใจนะคะ ก็ขอบคุณเนาะที่เขียน inbox เข้ามาเป็นคำถาม เพราะว่าคำถามเหล่านี้ มีกันมากมายนะคะ อืม เข้ามาเรื่อยๆ เนาะ วันนี้เคสนี้เมื่อชั่วโมงที่แล้ว นี้เองที่เขียนเข้ามานะคะ หนูอยากกลับบ้านจังเลย ไม่ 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 เพราะอะไรรู้ไหม อย่าหนีปัญหา ไปแล้วทิ้งลูกไว้อยู่กับผัว อ่า ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี อ่า แล้วเราค่อยก้าวไป นะ พร้อมลูก อืม เพราะเขาก็พูดแล้วว่าเขาขอโทษ เราอย่ามโนไปไกล ลองดูเนาะ อืม คิดเห็นเป็นยังไงช่วยเสริมเติมกันให้ด้วยนะคะ เรื่องนี้ ขอบคุณมากๆค่ะ